ก็มีหลายคนนะครับถามมา ในเรื่องของการสอบสัมภาษณ์นะครับของ นักเรียนจ่าทหารเรือนะครับ เพราะว่ามีน้องในทีมติด จ่าทหารเรือนี่ประมาณ เก้าคนนะครับ ประมาณเก้าคน ก็ ก็เลยมาเหมือนกันมาเตรียมเนาะมาเตรียม แต่ว่า ไอ้แก๊งนั้นก็เดี๋ยวพี่จะ เทรนอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ มาบอกเป็นแนวทางให้กับคนที่เตรียมตัวจะสอบแล้วกันนะครับสำหรับ รอบสองของนักเรียนจ่าทหารเรือนะครับ แนวทางอันนี้อาจจะเป็นจากพี่นะ แต่ว่า มันอาจจะไม่ได้ถูกต้อง เหมือนตามของจริงก็ได้ อันนี้เป็นเพียงแค่ว่า พี่ create จาก เอ่อเขาเรียกว่าอะไร จาก factor หรือว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาของการผ่าน กองทัพเรือจะใช้ว่าการผ่านไหม ตัวพี่เองนะครับ ตั้งแต่อายุ สิบห้า ในโรงเรียนแรกก็คือโรงเรียนช่างกรมอู่ทหารเรือนะครับ ก็น่าจะ พอมีความผูกพันและก็พอรู้ขนบธรรมเนียมของทหารเรือมาอยู่ บ้างนะครับ ไม่มากไม่มากหรอกแต่ว่าก็พอรู้พอทราบบ้างนะครับ ก็คือถ้าเป็นการสอบสัมภาษณ์ของ โซนทหารเรือนะครับ อันดับแรกเลยน้องต้องให้ความสำคัญนะครับ อย่างน้อยๆต้องต้องรู้จักว่า บิดาของทหารเรือนะครับ คือใครนะครับ น้องต้องไปรู้จักประวัติของเสด็จเตี่ยนะครับ เสด็จเตี่ยคือใครนะครับ เสด็จเตี่ยคือใครนะโอมจุมพรจุติอิทธิกนังสุโขนะโมพุทธายะนะมะพะทะจะภะกษะมะอะอุอันเนี้ยน้องต้องรู้จักว่าท่านคือใครนะครับ เสด็จเตี่ยนะครับ อ่า แล้วก็ วันอาภากรคือวันอะไรนะครับ วันอาภากรคือวันอะไร ดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของทหารเรือคืออะไรนะครับ พวกดอกประดู่พังงาคืออะไรนะครับ พังงาเรือคือเหมือนเป็นพวงมาลัยนะครับ เขาเรียกพังงานะครับ แล้วก็ฐานทัพเรือในประเทศไทยมีกี่มีกี่ภาค ทัพภาคเรือ ทัพภาคหนึ่ง ทัพภาคเรือที่สอง ทัพภาคเรือที่สาม อยู่ตรงไหนนะครับ ควรจะทราบไว้นะครับ ผู้บัญชาการทหารเรือชื่ออะไรนะครับ เขาอาจจะถามว่า น้องในนามที่ยังไม่ได้เข้ามาเป็นบุคคลพลเรือนอยู่ น้องมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการจัดซื้อเรือดำน้ำหรือว่าอะไรที่ มันเป็นข่าวโจมตีจากภายนอกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ น้องๆก็ต้อง มีทัศนคตินะครับที่ดีต่อกองทัพเรือที่ดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ อันนี้คือเป็น common sense พื้นฐานของคนที่จะเข้ามาเป็นนักเรียนจ่าทหารเรือนะครับ แล้วก็เขาก็อาจจะถามว่า นักเรียนจ่าทหารเรือถ้าจบออกไปแล้ว จะรับ ราชการในกองทัพเรืออย่างไรทัศนคติเป็นอย่างไรนะครับอันนี้อาจจะต้องมีคำถามต่อว่าหลังจากจบแล้วรับราชการนะครับเป็นจ่าตรีแล้วอะไรยังไงต่อนะครับก็ก็ต้องเตรียมคำคำตอบไว้แต่ถ้าจริงๆการสอบสัมภาษณ์เนี่ยเราอาจจะหนึ่งมันจะต้องถามความรู้ทั่วไปคือแบบ ถามเหมือนวิชาสังคมนะครับถามว่าเรารู้เรื่องนี้ไหมกรมหลวงชุมพร ฐานทัพเรือไหม รู้วันกองทัพเรือไหม รู้ที่ตั้งรู้อะไรต่างๆนะครับอันนี้คือเป็นถามความรู้รอบตัวอันนี้น้องจะต้องเตรียมไปบ้างนะครับก็กล่าวที่พี่กล่าวมาแล้วในขั้นต้นนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนาะมาร์ชมาร์ชกองทัพเรือนะมาร์ชกองทัพเรือก็อาจจะต้องพอทราบหน่อยนะครับมาร์ชกองทัพเรือนะเพลงของทหารเรือนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ทะเลไทยมีนาวีนี้เฝ้านะครับอันนี้ก็ก็สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็ ร่วมเครือนาวีจากยนต์ปฐพีไพศาลสมมติว่าคำขวัญเนี้ยน้องน้องต้องทราบนะนะครับร่วมเครือนาวีจากยนต์ปฐพีไพศาลอันนี้ควรจะต้องทราบนะครับ แล้วก็ เพลงมาร์ชกองทัพเรือ มีอะไรบ้างมีฮาเบสมอพันออกสันดอนไปนี่ก็ต้องพอทราบนะครับเราลองลองไปดูลองไป search ดูนะนะครับแล้วก็ เพลงมาร์ชกองทัพเรือ เอ่อ ฐานทัพเรือ มีอะไร เรือจักรีนฤเบศรตั้งอยู่ตรงไหนหมายเลขของเรือจักรีนฤเบศรคืออะไรเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ อะไรที่เกี่ยวข้องกับกองทัพเรือแล้วก็ทัศนคติโดย common sense นะครับรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อันนี้ก็น่าจะพอคุมรายละเอียดได้อยู่ในขั้นต้นนะครับแล้วก็การตอบคำถามพูดจาฉะฉานนะครับไม่ทราบครับขออนุญาตครับขออนุญาตสอบสัมภาษณ์ครับผมนะครับนายขออนุญาตสอบสัมภาษณ์ครับ ไม่ทราบครับขออนุญาตไปหาข้อมูลเพิ่มเติมครับไม่ทราบครับขออนุญาตแก้ไขครับ อะไรอย่างเงี้ยนะครับให้มันดูแข็งขันปึงปังหน่อยนะครับก็จะประมาณนี้นะ ในขั้นตอนที่นึกออกตอนนี้นะนะครับเดี๋ยวเข้าสอนก่อน โอเคครับบ๊ายบายเจอกันครับ บอกว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ นักเรียนจ่าทหารเรือ